ธุเด้อ วันนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นประเพณี สู่ขวัญเข้าครับสู่ขวัญเล่าครับผม ขลนละพอละซิมเบิ่งน้ำแล้วยังเอาหอมลงทีหลัง
เปิดประตูเรา
โอ้ย เหี่ยวมีดีคือถือต้อนไตเนาะพี่น้อง
ลงมาอีก อยากได้เต็มเสือบ้านคำกลางกินซั่วไก่หมดบ้านค่ะมื้อ มันคือหนาว
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิม บัดนี้มื้อนี้ ว่าละต้มไก่ไว้สู่ขวัญเขาครับมื้ออื่นเช้าพุ่นละครับ
เป็น
ก็พอดีเห็นถ่านมันมีได้หมอดก็ห่วยค้างหม้อต้มไว้เราเป็นเพื่อลุสนะหลังจากกินข้าวแลงแล้ว
หลังจากกินข้าวแลงเสร็จค่ะ
นี่โอ้ลืมข่าวแล้วว่าละอันมามัดอันสนิทผมผมฮักว่ามันละเสือต้มมีเป็นเพิ่มเห็นได้หาด
คือแบบว่าสิเฮ็ดซั่วต้มส้มไก่ไว้ท่าซั่วไก่ ไอ้ เป็นประเพณี
ต้ม ต้มไก่ว่ามันต้มส้มไหมจ๊ะ
เบิ่งโตไก่เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องต้มสวาครับ
อะ แบบ
แต่ว่ามื้ออื่นพุ่นละยังละอันนี้ครับแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวต้มมันสู่ขวัญเขาเด้อครับ แต่ว่าตัวนี้เอาต้ม เสื้อเดียวเพื่อว่าบัดมาสวามันยังได้อิ่มเดียวครับอันมันโตมีใหญ่ปะเลอ ไก่ประมาณตัวละโลนี่ละครับ เดี๋ยวกะเลียวจังหน่อยก่อนเด้อโอ้ไปกลุ่มฮักวงข้างรถหาดเสยเนาะ หาดก็อยู่เดมอนี่แหละมีไปสิเลยดอกพี่น้อง ยัดเข้าไปนี่เปลือนดอนปืนออได้เนาะ
นะครับ ยามแลงๆครับผม <laughs>
กินข้าวอิ่มแล้วก็
กินข้าวกินน้ำแล้วก็เตรียมไก่ไว้ท่าต้มไว้
ต้อง ต้องมีของหวานตามท้ายเด้อจ้ะ
ครับผม
ที่มากินจากอันกันนะลูก
กฐินน้อยรู้ รู้จักบ่ครับ มื้ออื่นสิเป็นประเพณีหยังครับ ของผู้ ผู้ไทยไหมครับ
เดือนสามออกใหม่สามค่ำ
นี่น้ำมะพร้าวอ่อนพี่น้อง
อ่า
ถึงเนื้อมันพร้อมเด้
สู่ขวัญเหล้า
มาเด้อ
เพิ่นเฮ็ด
เนาะพ่อ
มากินมะพร้าวอ่อนเด้อครับพี่น้อง
เอิ้นว่าสู่ขวัญเหล้าวะ
เพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังครับทราย
แม่น สู่ขวัญเข้าสู่ขวัญเล้า มันเป็นประเพณีมาดั้งเดิมเลยเด้ลูก
ครับผม
พ่อกะ
มันอยู่ในเพลงอันนั้นล่ะ
เฮ็ดอันสืบทอดมานำแต่
ปลาข่อใหญ่มาฮอดแล้วนะ
ปู่แต่ย่าแต่พ่อแต่แม่ล่ะครับเพิ่นพาเฮ็ดก็ จื้อได้แน่มีแน่ครับก็พ่อเฮ็ดไปได้พ่อได้ ระลึกในใจเดาๆไปประมาณนั้น <laughs> ก็ละคือเก่าละสนะดีคือเก่าละ ระลึกแต่สิ่งดีๆมันก็ต้องดีละครับพี่น้อง
หม้อเดือดแล้วครับ
คือย่างละฟดแล้วล่ะพี่น้องมอ เห็นมันไอทวนๆมาทางคาง โอ้ได้การแล้วนี่ นี่ยับยำยำละ ไก่กับมันมันเลยพี่น้องเลย ตัวนี้เป็นไก่สู่ขวัญเล้าครับสู่ขวัญเข้า เดือนสามใหม่สามค่ำมื้ออื่นเช้านี่ครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้เอาต้มเสริมเดี๋ยวมันมีพ่อสวาครับ สองตูครับต้มไว้นี่ เดี๋ยวก่อนเด้อเสื้อเกลือก่อนครับพี่น้องลืม
ใส่แต่เกลือว่าติครับพ่อ
แมนมื้อนี้นี่เสื้อตะเกียไว้ครับพุทธบัตรสวาเฮายังไปค่อยเสื้อผงชูรส มีต้องยานเข็มครับพี่น้องไก่สองตัวเอาโบงโสดไปเลย เพราะว่าน้ำก็หลายเด้ บัดนี้ก็ได้ปิดฝาฝาหม้อไว้ครับ ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงพอละจึงเรามาปรุงไว้ครับมื้ออื่นเช้าก็เราอุ่นอีกครั้งนึง นี่เอาปิดไว้นี่ครับพี่น้อง อยากกินเฮา อืมไป
เช้าแล้วเด้อจ้าพี่น้อง บัดตานี้ ขณะนี้เป็นเวลา อิหยังเกาะ หกโมงเช้าจ้ะ
นี่มันเก้านาฬิกาดิเนาะ
อืม นี่พ่อน้อยแม่ปางเตรียมการ
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็สิประกาศ
คนในบ้านเปิด
แต่งตัวแต่งของให้พ่อน้อย
ประกาศหมอลำ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีตัวพี่น้องเดือนสามเอาไม้สามค่ำ
ตอนนั้นเขาไปนำได้อเถอะ
เออเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปห้อยประตูเล้าไปผัดประตูเล้ากันครับแล้วก็มีดอกไม้โอ้หลายอันหลายอย่างอยู่เด้
ไปผ่าซะก่อน ตอนนั้นนั่งสิโจมไปให้
นี่ก็เอิ้นว่าหยังนี่พ่อป้า
อันนี้ไก่เฮาเราไปสู่ขวัญเข้าแล้วลูกแล้วก็มีโอ้
ให้พ่อเพิ่นเฮ็ดแล้วจังโจม
หลายอันหลายอย่างข้าวต้มไปเลยเนี่ยละ
ไก่
ดอกไม้ไฟติบเขาได้หมดละครับข้าวน้ำ
ตัวโล่งโลง
จ้า
จำปา
ลูกชายน่ะแม่
นี่จ้า มาถึงเล้าข้าวพ่อน้อยแล้ว
จะคกจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ช่วงกัน
ช่วงนี้อุปกรณ์ก่อสร้างต่างต่างก็มาไว้นี่ล่ะค่ะ
เอออุปกรณ์ก่อสร้างครับอาจจะเกะกะในจักหน่อยครับ
นี่พ่อน้อยก็จะเปิดประตูเล้าจ้ะ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอิสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
ดับแรกกันละ เอาดอกไม้นี่แหละครับเสื้อก้อนแล้วก็มีคูณมีย่อนำครับเบอร์คูณเบอร์ย่อครบเบิดละ
มีดอกไม้สีเหลือง สีแดงมีแล้วบ่พ่อ
ไม่ได้ยกออกมาจัดซะก่อน ฮับประคุลงเพื่อพอกันได้ลูกเบอร์คูณเบอร์ย่อดอกไม้เหลืองดอกไม้แดงครับ แต่ว่ามีได้ดอกแดงกับสมมุติน้ำมาลดพี่น้อง <laughs> ถือว่าได้ครบ
เล้านี้มีอายุสิบเก้าปีแล้วจ้ะ ยี่สิบแล้วล่ะมั้ง
นะเสียบดอกไม้เสียบค้างตัวเล่าก่อนเบอร์คูณเบอร์ย่อครับค้ำคูณ ค้ำคูณหนุนขึ้นเอาคนวะ
ถ้าเป็นผู้ไทยจะเปิดประตูเล้า
อ่า
แต่ว่าถ้า อั่นแบบ
โอ้เป็นประเพณี
บ้านแม่ย่าทรายหั้นเอาบุญข้าวจี่มื้อวานนี้
หลายๆบ้านหลายเมืองหลายประเทศ เออบ้านเฮากับบุญข้าวจี้คือเดียวละลูก
แต่มีเปิดประตูเล้าคือเราบ่ฮึ
นะ ดังเดิมแต่โบราณละ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเอ็ดมาฮะ
ผ้าด้ามไหมเดะนั่นน่ะ <laughs> ผ้าด้ามไหมทรายซื้อมา
มันพับหัวไหล่นี่อยู่บ่ลูก
จ้ะ เออ
อ่ะแนวเลิกก็ได้ดอกเนาะพี่น้อง
ลายสวยงามหั้นล่ะ
พ่อน้อยก็มีมัน
เขาใส่ผ้าด้าม
<laughs> เสียนพับพาไปเลย
ใส่ซิ่น ใส่อิหยังประมาณจั่งซี้ล่ะค่ะ
อ่า
อ่ะ ตัดตกแต่งให้มันสวยงามซะก่อน อันนี้เป็นสินผ้าไหมพี่น้องเอ้ย ก็เสือกรอบประตู เรานี่ละ
พับพับเขา
ก็ก็แห่งพับมีค่อยเปลี่ยนเดี๋ยวกันเด้อ เบิ่งลวดลายมันไปแนวเลย ต้องพับเผื่อน้อยเฮาจักหน่อยนึงเนาะ
เออพับเพิ่มเขาอีก
แวบ
อ๋อ
โอ้มันก็มีคือผู้หญิงกันแล้วเนาะพี่น้อง
อ่าค่ะ
อ่ะบาดนี้กันละ ขึ้นมาถึงเราแล้วได้พี่น้องนี่
เออแย่งทั้งนี้
เออใช่แย่งนี่ล่ะให้พ่อเว้าไป
ฮะ โอ้ย แม่นบ่ มันต้องขึ้นมาถึงได้ลูกหันกระไดขึ้นได้อยู่เพราะเดี๋ยวจับกระไดเฮ้ยเดี๋ยวกันเด้อ
อ๋อมันเห็นอยู่
เดี๋ยว
ก็เอาขาวๆ
ขาวๆบ่ เดี๋ยวว่างกระตุกไม่ทันอยู่พี่น้องเดี๋ยวจัดใหม่ก่อนย่ามันย่ามันว่ำ ย่ามันคว่ำ อ๋อหามองนั่งก็ มีค่อยถนัดไปเลยพี่น้องหาได้นั่งเว้าจักหน่อยก่อนเด้อเอาสำเว้าได้ล่ะครับ อ่าสาธุเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเป็นประเพณี สู่ขวัญเข้าครับสู่ขวัญเล่าครับผม เผ่าพันธุ์ของผู้ไทยหรือชาวโลกทั่วไปล่ะครับหลายมองหลายบอดเนาะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเอาไม้สามคำครับ เดือนสามครับเป็นมื้อสันวันดีลูกหลานกันล่ะ นี่ละได้ต้มไก่ตัวปักใหญ่ครับมา ไหว้สา แม่นางธรณีแม่โคศกครับก็คืออภัยให้แก่ลูกหลานที่ได้ กระทำ อันนี้ลงไปบางเธอเนาะเฟสให้เอ็นนาก็ต้องได้เหยียบได้ย่ำได้เขาสอบเราได้มาอยู่มากินครับสอบเราได้มาเสือเล่าครับ เดี๋ยวก็เหยียบอยู่ลานอยู่เพลแน่อ้าวลูกมื้อนี้ก็เฮออภัยให้แก่ลูกหลานเด้อเป็นมื้อสันวันดีครับก็มีไก่ตัวบักใหญ่ครับถึงเขาน้ำซ้ำปลาขวานละครับ อ่ะ ก็ละถวายเพิ่นสักก่อนได้ <laughs> ถวายเพิ่นสักพักนึงครับ ก็มีน้ำอบน้ำหอมนำ เดี๋ยว ท่านได้เปิดติบเขาอยู่พี่น้องไง อ่า ก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญนะเฮ็ดให้เอ็ดนาปีหน้าก็คือมันมันครับมันคือเก่ามันก็เก่าก็แห้งดีเด้อครับ อ่า น้ำอบน้ำหอมก่อน ตรงนี้แหละครับมันย่างเข้าไปไม่ได้ครับมันก็ หกสิ่งของหก ของเขาแน่มีเป็นเพื่อหกในอยู่ในกินครับพี่น้อง อ่า ถวายเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องบาดนี้ บาดนี้ก็ ไก่ตัวลงๆกะอันนี้ละ ลูกหลานก็ได้รับเศษได้ผ่านนะ <laughs> รับเศษไป สวาทันตัวเนาะ เสร็จพิธีแล้วมา อ่าไป ไว้เอาไปเลยเนาะมาเสือลูก เดี๋ยวห้องใส่อาจารย์มาเสือเอา เอาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อครับพี่น้องวันนี้ก็ได้เก็บลงไปครับ น้ำอบน้ำหอมก็เอาไป หดน้ำค้างเหล้าน้ำเผลือนี่แหละครับ
ปลาสลิด
ไปสลิด
อันนี้อันอันนี้เมื่อใดบ่
<laughs> สาผู้ไทย <laughs> เออนั้นอันยกไปเลยลูกติบเข้าก็เอาไปเลยเด้อ
หวัดดีเด้อค่ะ <laughs>
ติบเข้าเดี๋ยวพ่อพายน้ำก้นดอก
โบ๊ยไข่เค็มเขาเปิดประตูแล้ว มารอกินไก่
โอ้อากาศกันหนาวๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ฮะอยู่ดีมีแห้งเด้อ มันเข้ามันน้ำมันเข้ามันฟ้า ฝนฟ้าก็เพิ่มมาตามฤดูกาลคือเก่าละ ฮะ ลูกหลานผู้เอ็ดผู้กระทำก็อยู่ดีมีแห้งให้เจริญรุ่งเรืองครับ สุขสุขคนละครับ อ่า แล้วเสร็จหวาน ฮะวันนี้กันน้ำอบน้ำหอมนี่ก็มา หดรถหดเรือน้ำครับอืมอยู่ดีมีแห้ง เดินทางไป ทางเลิกก็เฮือไปดีมาดีเฮือค้ำคูณปลอดภัยเด้อนะอยู่ดีมีแห้งสุขันละครับ วันนี้เราได้เอา ไก่ที่ต้มไว้อีกตัวนึงนี่แหละครับเราไปซาเติมเดียวครับ หลังจากอัน ทำพิธี สู่ขวัญเข้าแล้วแล้วก็ได้ครับพี่น้อง โอ้โหไก่เริ่มยังมันแล้วก็ดอก เมื่อนี้กินซวาไก่เด้อพี่น้อง ทุกหลังคาเรือนเลยเด้อมื้อนี้
<laughs>
อืม
แม่นครับ ทางผู้ลาวสิเป็นบุญข้าวจี่ครับ
บ่โลด
ครับ เพราะ เพราะว่าทางอีสานบ้านน้อยเพิ่นก็เอาบุญข้าวจี่ไปเรียบร้อยแล้วครับ
มื้อวานนี่
แต่ว่าทางผู้
แต่
ผู้ไทยก็สิเป็น
แห่ข้าวจี่ใหญ่อะ ส่ำ ส่ำโอ่งอะ
โอ้คืออันเพราะเบิ่งคลิปทุกปีแล้วเนาะที่พอลุงนะ
<chuckles> เออบั้นข้าวจี่ใหญ่ ป๊าด ทรายเห็นเทื่อแรกทรายอลังการแรง
แต่ว่า บ้านคำกังนั่นมื้อนี้ ทุกหลังคาเรือนครับเพิ่นละ ต้มไก่สู่ขวัญเล้าพอเสร็จพิธีถวายเพิ่นแล้วก็เอามาเฮ็ดรับเส้นมาซากินละครับบาดนี้
ซั่วไก่
เดี๋ยวหันเห็นเสือก่อน ผักเฮาได้ครบแล้วบ่ลูกผักแพรวผักหอมผัก
ครบแล้วจ้า
เออผัก ผักเถิมผักหอมไทย ผักแพรวก็ได้แล้วเด้อพี่น้องนี่นะ
ขาดบ่ได้เลยครับ ทีเด็ด
สวาไก่นี่ขาดไม่ได้เด้ต้องมีผักแพรว มันจังเฮาเดี๋ยวผักหอมไทยผักเถิม
มื้อนี้พ่อเด้อเป็นผู้ซั่ว
นี่ ผมมักอันนี้ล่ะครับ
ได้เลยอันนี้เราเอาไก่ออกมาบิมาสวากันเด้อบาดนี้ โอ้ยังฮ้อนจังหน่อยพี่น้อง
อย่างหนาวเลยมื้อนี้หนาวแรง
ใครแต่ว่าอากาศเย็น โอ้โทษโทษห่วย ตอนนี้ ต้มเสริมครับ
เอาน้ำไปอุ่นไว้ก่อนเถอะ
ต้องเอาซ้อนมาตักเอา
โอ้ น้ำมันนี่ครับ ไก่ยังได้เลยครับ
ไก่มันมันเด้
ครับผม
ซื้อน้ำปูน้องแอมตัว หาอึดอยู่ได้ไก่กับบางเธอไก่บานเนี่ย ถ้าเออคันไก่พันธุ์นำตลาดมันก็หาง่ายอยู่พี่น้องแต่ว่าอันนี้ เคยใช้ไก่บ้านก็ใช้ไก่บ้านคือเก่าตับไตมัน คือเราอยู่ด้วยโตมันพอละตัวมันเย็นนี่แล้วเนาะก่อนพี่น้องนี่ใส่มันครับ ตัวนี้ใส่เย็นแล้วล่ะ พอเอาไปถวายวังยาละครับสู่ขวัญเล่าวังยาโอ้เปื่อยผดตัวนี้
อืม เป็นตอนเป็นตอนครับผม
อ๋อเป็นชิ้นจากก่อนเด้อพี่น้อง เมื่อนี้เอาแบบมีมีชิ้นน้อยไปเลยเป็นอะไรลูก
ก็ติดกระดูกนำพอ
จัดไปครับพ่อครับ
บ่
ใจสิแหก <laughs>
<laughs> ตับมันพี่น้อง
เอามาอันใดสิหั่น
ตับไก่ตับไก่ พี่เอาเป็นชิ้นเป็นชิ้นพอดีตักสดนี่แหละพี่น้อง พอดีกินง่ายครับ โอ้ย ก็มีเนื้อติดจังหน่อยเนาะยำยกขึ้น ยังได้แฮนนำตัวพี่น้อง
โอ้ย เครื่องในไหมครับ
อันนี้เฮ็ดกินผู้เดียว
<laughs>
<laughs>
ซอยบ่ปากบ่ติงเลย
เพราะว่ามันนั่งคิดไปเลย กินผู้เดียว
มันบ่ดีต่อผู้เฒ่าปานใดเดะ
มันเป็นหยัง
ห่าแห้ว <laughs>
มันกาแก้ว <laughs>
ยังมีดียังมีได้วะ
อ้อ
ง่ายยุ่นเอาลูกมันเปื่อยดี
อืม
โอ้ไก่ตัวนี้แม่แม่แม่กำลังไข่เด้
ที่จริงแบบว่าฉีกฉีกจั่งซี้ไปจ้ำแจ่วส้มก็โอ้
โอ้ยก็สุดยอดเลยแล้ว ยังมาทางลุมเดี๋ยวพอซ้อนโอ้ยอย่างดีขามันโอ้ย แฮนนะพี่น้องเบิ่งเนี่ยมันเปิดลูกคือครับ
ใช่ โอ้ พ่อก็ดาย
ห่วย
<chuckles> จะให้คนสวย ๆ มาทำอย่างงี้ <chuckles>
เอาวันก็ยังเห็นนั่นหางหาง
หางงัว
หางงัวอยู่เลย
แนวมันเป็นตาแซ่บเนาะ
พี่น้องเสื้อผู้ไทยงามงามบ่ครับ
สามนี้ละ
ใส่เสื้อผู้ไทยนะคะวันนี้ <chuckles>
อันนี้นี่เสื้ออันนี้นี่ลายที่เพิ่นเฮ็ดนี่ครับ เพิ่นใช้มือเย็บเดะครับนี่
ลายดอก ดอก ดอกแก้วค่ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวพ่อไปล้างมือกันเด้อ
ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้เสื้อแบบนี้อยากได้ลายแบบนี้นี่ครับ บ้านน้องแนทครับผมที่ที่อยู่หลังบ้านต่ำไปแล้วครับคันผู้ใดอยากได้ก็
เออ Facebook ภัสราพรเด้อค่ะ
ก็ลองติดต่อเข้ามาเบิ่งเด้อครับผมเดี๋ยวสิเอาเบอร์น้องเพิ่นให้ครับนี่แหละครับเพิ่นเย็บมือเองครับ
มันซ้ำใส่ซิมบ่ น้องแนทพร้อมรับงานบ่นี่ <laughs>
<laughs> เบิ่งเอาเอาเอาลายมาให้เพิ่นเบิ่งหนะครับชาย นี่ครับ
ไม่เอิ้นว่าลายดอกแก้วค่ะ
งามครับ
ปักมือหมดเลย นำ นำตะเข็บ
ปักมือเด้ครับนี่
นำอิหยังเพิ่นก็สิเฮ็ดให้หมดค่ะ
ครับ ก็ ตัวนี้รวมหมดแล้วจะประมาณจักบาทครับทราย
ค่าปรับเพิ่นเอาตัวละสี่ร้อยค่ะ
ตัวละสี่ร้อยเนาะ ค่าเสื้อค่าหยังตกประมาณเกือบ
ก็คือพ่อแม่พี่น้องถ้ามีเสื้อแบบตัดมาอยู่แล้ววัดไซซ์มาแล้วก็ส่งมาแล้วก็ให้เพิ่
อ่า
คันผู้เลอใจดีเนี่ยก็ติปติปเพื่อห้าร้อยก็มีเป็นเพื่อครับพี่
นอันนี้ให้
โอ้เห็นยากเดะครับ
น้องค่าปัก
เห็น เห็นน้องเพิ่นนั่งปักนี่แบบ
เพิ่นปักหมดมื้อหมดคืนเลยเดะค่ะปักมือ
งามงาม ครับ
แล้วก็เก็บข้างในเรียบร้อย
พ่อน้อยมีท่านได้น้ำหมูจัก พ่อน้อยมีท่านได้น้ำหมูจักโตเดี๋ยวว่าละอ้อ
เดี๋ยวทรายสิเฮ็ดให้พ่อ
รูปทรงอัน
บ่
<laughs> ดูทรงบ่เดินจังบ่
บ่สิเฮ็ดเป็นแขนสั้นไว้ให้ใส่ไปหั้นมานี่
บ่ เอาเป็นทรงของ
พ่อเบิ่งขี้หยากไย่
รีไวแรงเลย
รีไว
แต่ตอนนี้ขี้หยากไย่ติดเสื้อ
ว่าสิผูมันขึ้นถึงแล้ว
ไปหมดคือเก่า
เอาไปค้างเสือเตาไว้บางยาครับให้มันร้อนๆอ่ะตอนนี้เราปรุงแล้วครับพี่น้อง โอ้สงสัยน้ำละน้อยกว่าตอนอยู่ดอกคิดว่ามีเป็นเพื่อว่าแต่เสียบเนาะ เพราะว่าต้มไปต้มมามันหลักแห้ง
มันจั่งเข้มข้นเนาะ
นี่ โอ้ยได้มักขนาด
เอ้ยเผ็ดเผ็ดเลย จี๊ดจ๊าด
พริกผงนี่กระปุกใหม่บ่ครับ เป็นเหลี่ยมๆ
แม่น
เออเปลี่ยนกระปุกแล้วเด้อพี่น้อง
แต่ว่าผงชูรสนี่ผมเห็นสองปีครับนี่ ปุกนี้
ยายปางเปลี่ยนกระปุกใหม่ให้แล้ว
แต่ว่า
ยังใช้งานได้
กระปุกในตำนานครับผม นี่ครับพ่อน้อยสิปรุงแล้วครับ
ข้าวโคก็มีเอาหลายไปเลยดอกครับคันเสือหลายๆมันละเป็นอ่อมเอาพอมีกลิ่นหอมครับสวาไก่
อืม ข้าวคั่วแม่ปางนี่
อืมเอาแจ่วมาก่อน
รสชาติได้อีหลีเดะครับ คั่วใหม่ใหม่ หอมหอม
อันได้ระวังมันลมพัดครับพี่น้องอย่ามันเฮาหูตา
พ่อเข้าตาทรายเด้อ
จังหวะนี่ละก็เลยเอียงเอียงซะกัน
ลมพัดมา
ประมาณนี้ละครับพี่น้องจิบจับจังหน่อย มันยังละแสบเด้ สวาไก่ โอ้ยแม่นฝามันอยู่บ่ลูกแม่นเนาะ
ทางพี่กฐินน้อยก็เตรียมบักนาวไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ หนาว <laughs> อย่าให้ทรายไปไสเด้อมื้อนี้
โอ้ย
เจ้าสิเฮ็ดหยังครับ
นอนห่มผ้าเบิ่งซีรีส์ <laughs> ขอล่ะมื้อนี้ขอล่ะ
โอ้ ชีวิตนี่สุดยอด
<laughs>
นี่สูรสครับพี่น้อง สอนโสด
โอ้
จักหน่อยนึงก่อนเนาะ
ย
นี่
ตอนนี้อยากตัดภาพไปตอนสดแล้วเด้อครับพี่น้อง หอม
เอาเลยบ่นี่
เอาเลยลูก
อะ น้ำปลาเอาบ่
เอาในมันออกแล้วบ่มันจังมีขม
บ่ล่ะ อ๋อ พ่อบีบซะใส่อั่น
บ่มา
มื้อนี้ข้อมือบ่แข็งแรง
เสิร์ฟมะนาวน้อยหอมๆนี่แหละพี่น้องเลย
หน่วยหนึ่งพอบ่
พ่อลูก มันละพอดีนะหน่วยนึง
ทับ
อืม ฮะ บาทนี่ ขลนละพอละซิมเบิ่งน้ำแล้วยังเอาหอมลงทีหลัง
แล้วน้ำปลาเราบ่ได้ใส่แม่นบ่ครับ
บ่ เพราะว่าน้ำต้มเราใส่เกลือ
อ๋อ
เสิร์ฟเกลือไว้อยู่ลูก ห้ามมันลักเค็มก่อน
ครับ
<laughs> เพราะว่าเสิร์ฟไว้ซ้อนไงนึง
ครับ
ลูกว่าข้าวคั่วบ่พอ
เตรียม เตรียมโบงไว้ทาสดก่อนเด้อ
ข้าวคั่วก็ถือว่า ครับ
ต้องใส่ข้าวคั่วจั่งแซ่บ
จักหน่อยก็ได้ลูก
อุ๊ย
โอ้ย
<laughs> เอาลูกสาวเพิ่มข้าวโคอีกหน่อยนึงย่านมีหอมเพราะมา
พริกบ่
โอ้ย
พอแล้วบ่พริก
ต้องสดซิมมันก็ได้เพราะว่า
มันแดงแล้วบ่ใส่
เดี๋ยวชิม
ครับ
ย่านใหญ่ปางกินน้ำไม่ได้ลูกบ่พื้นพ่อสมันสบายมากเลยนะ
แต่ว่าน้ำมันก็แดง
แต่ลืมซอยบักพริกให้ว่ะ
อู้เนาะ
โอ้
เดี๋ยวใส่
พี่น้องน้ำมันพอดีบ่มันโหนบ่ อืมพอดีเป๊ะเลยพี่น้อง มีทันได้เสิร์ฟน้ำปลาซ้ำพอดีเลยเอาเลย
อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น นี่ค่ะ หัวหอมแดง ต้นหอม ผักชี ผักสะระแหน่ หอมเปรย์ ผักแพรว แล้วก็บักพริกจ้ะ เสิร์ฟลงไป แต่ว่าถ้าเห็นภาคเหนือเพิ่นเฮ็ดยำไก่อะ
ครับ
มันคล้ายคล้ายของเรา แต่ว่าเพิ่นจะเอาเครื่องพวกพริกพวกอิหยังไปตำแล้วไปผัดกับไก่แหม
อืมก็แซ่บอีกแบบ
อัน
แม่น
อันละเอ็ดคือเดียวแล้วเนาะลูก
ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่
เห็นอยู่ช่องลุงเด่นแม่นบ่ครับ
แต่ว่า
แม่นจ้ะ <laughs> เบิ่ง
<chuckles>
เฮา
ตลอดอยู่เลยค่ะ
เฮาว่าสวาไก่เพิ่นก็อันละเป็นยำไก่
ยำ
ลุงเด่นพากินพาเที่ยว
เอาพ่อชิมอีกสักรอบ
ชิมอีกรอบครับผม อืม
โอ้โหสุดยอดพี่น้องบาดนี้
เผ็ดเป็นเท่า
เอ้าบาดนี้หากระโตกหาผ้าเข้ามาเลยลูกน้องอันนี้ละตักไว้ซะอันนายช่างที่เพิ่นมาเอ็ดเฮินเอ็ดซานเฮินนะครับสร้างบ้านเฮินละ ทางบ้านบัวขาวเฮาเพิ่นเอ็ดคือเดียวบ่น้อซั่นดอก มา
ทางพุ่นเพิ่นเป็นผู้ไทยบ่ครับ
เป็นผู้ลาวลูก
เป็นผู้ลาวเนาะครับเนาะ
เออก็มีเคยผู้ไทยไปปะปนแน่อยู่เด้
ครับ แต่ว่าก็โดยเปิงรวมๆก็สิบ่ได้ได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมั้งเนาะ
ตักไว้ทา ตักไว้ทาเพิ่นจังหน่อยก่อนครับ
เพิ่นบ่เคยกินซั่วไก่
อืม
เพิ่นก็เลยได้ฮู้ว่าโอ้ประเพณีผู้ไทยเป็นแนวนี้ตัวเนาะ เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำจังหน่อยกัน เอาลูกบัดนี้ ไปไว้ตู้กับเขา
มื้อนี้กินซั่วไก่จ้า
ได้แล้วบ่มื้อนี้
มื้อนี้ซั่วไก่เปิดประตูแล้ว
เออคัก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 
มาตายมากินซั่วไก่น้ำ
เอาแม่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ ป้าโอ้
ว่ามันสิไปซอยงานเลย
นะ
แต่ว่า
สองสามงานทางสุด
เขากล้อง
เดี๋ยวผมสิไป
เขากล้อง
ถามเขาสักก่อน
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
กระสันพ่อใหญ่สั่งดินจักอันเด้อ
ครับ
กับอันเพียขม
จักอัน จักโต
เออมันเพิ่นก็เฮ็ดอันตัวเดียวก็สิมี
คือเอิ่นอัน
อย่าลืมเด้อโทรไปบอกกันฝ่ายไว้เดี๋ยวสิลืมเนื้อสันห้าร้อย
ครับ สรรหาร้อยกับลิ้นเนาะ
แล้วก็กับลิ้น
ครับผม
เออตามขีดตามโลมันละลิ้นก็ได้
ครับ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 
แต่ว่าเลือกอัน
บอก ออกมา
ไม่ เอาเอาตะเพียเนาะลูก
ครับพ่อครับ
ครับ
เออเอาตะเพียขมๆจัดให้พ่อใหญ่พิเศษเด้อเพียขมเออ
ครับครับครับ ได้ได้ได้แต่ว่าลิ้นนี่ยังโทรมาบอกไหม
เออเออได้ได้
ไอ้
มากินซั่วไก่น้ำพ่อใหญ่บาด
เอาแม่พ่อใหญ่ ผมปิ้งสิ้นแตะเช้าคือกัน
มันมันบ่แน่นอนเด้เฒ่าเลน
มาเด้อครับพี่น้องบาทนี่
ของเราคือเพียวๆแต่ใจ
อือ
นี่ละสัวไก่เพียวๆละเพื่อเป็น
ซั่วไก่เน้นเน้น
มื้อนี้สิกินข้าวก่อนไปเอาคิวบ่เดี๋ยวนี้
พริกเป็นผลก็ลงด้านนี้มาแล้วครับมีได้เอ็ดเจียวดอกครับมื้อนี้
บ่แม่นแจ่วขมเด้อ
<laughs>
เมื่อคืนจัดและเจียวขมกับหางงู
ไป เปิดประตูเรา
โอ้ย เหี่ยวมีดีคือถือตอนไตเนาะพี่น้อง
ลงมาอีหยัง ขี้อยากใหญ่เต็มเสื้อ
จักหน่อย อั่น สวยจักหน่อยเพิ่นเปิดหมอลำนี่เอาเข้าไปห่มเด้อเฒ่า
เออ มื้อนี้ก็เอาเข้าไปโฮมพร้อมได้พี่น้องตามกำลังศรัทธาละ
ไปห้องวัดนะ
อืม
รู้นะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย สุดยอด
หือ
คันบ่เปิดประตูเรา <chuckles>
อืม
ค่อมลง
คือคอมโลงแท้
<laughs> จัดไปเลยครับเห็นหน่อย
ติดบักพริกพร้อมบัดนี้
เนี่ยกับพริกหอมแดง
อย่างแซ่บด้วย
อืมเราสู้พ่อแม่พี่น้องฟังนะไซ
เรียม
โอ้ย
อากาศหนาวมื้อนี้มันเลยสั่นสะท้านสักหน่อยนึง
แซ่บค่ะ
นี่ครับพี่น้องแดดเริ่มบอกแล้วแต่ว่าอากาศหนาวหนาวครับผม
ตุ่มผ้าห่ม
มันไม่น่าไปบ่
เอาก็รอไปเดี๋ยวเช้ามากิจ
สำบายเนาะ
ใส่อ่อนพี่น้อง
อืม
ข้าวเที่ยงก็จั่งไป
อืม
อืม บักหล้ามาสดเบิ่งเด้อ
คือมื้อนี้ ความส้มความเผ็ด
สวัสดี
มันถึง
บ้านคำกลางกินซั่วไก่หมดบ้านค่ะมื้อนี้
บ้านอื่นเพิ่นก็ละกิน
บ้านลาว
บ่มี
หลาย
บ้านเหนือมีบ่
หลายบ้านอยู่ดอก
บ่มีแต่บ้านจำทอง
เผ่า
มันทำทองพนาไป
ก็แล้วแต่เด้อเฒ่า
บ้านดงน้อยก็บ่ได้กินเดะ
เผ่าพันธุ์ผู้ไทยนี่ว่ามันจะแม่นหมดพุ่นละพี่น้องแต่ผู้ลาวก็อาจละมีคือเดียวละ
ห่วย
อืม ผู้ลาวตั้งแต่เอาข้าวขึ้นเล้าทีแรกแล้วก็แล้ว
บ่บ้านจอมทองน่ะบ่
เพิ่นก็เฮ็ดอือ คือเราเฮ็ดแต่เก่าเห็นอยู่บ่ เราเอาไข่ไปสับไว้ในปอมข้าว
เพิ่น
ไข่คันกะย่องน่ะ
ที่ที่บ่แม่นผู้ไทยเพิ่นสิเฮ็ดเป็น
พ่อใหญ่จานพาเฮ็ดนั่นแหม
บุญข้าวจี่
แม่น
บนเขาจี้ห้วยมีแม่นละทั่วโลกอยู่ว่าเนาะพี่น้องประเทศลาวเพิ่นก็เลยคือเดียวแล้วเนาะลูก
อืม
ฝั่งลาวก็ได้
เพิ่นก็เชื้อสายไปทาง
ประเทศลาวบ่ได้เป็นแบบผู้ไทยบ่ครับพ่อ
เพื่อนบ้าน มีทั้งผู้ไทยทั้งผู้ลาวก็บ้านเฮานี่แหละลูกมีหลายเผ่าพันธุ์คือเดียวละ
ครับ บ่แบบว่า
เว้าแล้วก็อยากไปเที่ยว
ส่วนมาก ประเทศลาวเพิ่นสิเป็นประเพณีหล่อๆไปตามกับ อั่นเผ่าผู้ไทยเราแหมครับพ่อ
แม่น
ก็เลยหาเพิ่นแบบว่าเฮ็ด
ส่วนมากก็ไปจั่งซี้ล่ะ
พอคิดจะไปเยอะแต่ไม่ทันได้ไปจักเทื่อ
ไปบ่ไปบ่
<laughs> เดี๋ยวว่างๆแล้วแล้วห้าม
ไปกลับมาเนาะไทเนาะ
ไปดินประเทศเพื่อนบ้าน
น้าทายพาไป
แต่ไปย่ำเลยกับไปธาตุพนมก็ได้แต่เหลียวเบิ่งเนาะเหลียวเบิ่ง
คือคันคันเราข้ามไปพู้นน่ะ
ประเทศเพิ่น มันคือเป็นตะล่มลื่นดี
เราก็เช่ารถตู้ แล้วเพิ่นก็สิพาเราไปเที่ยว
รถเราจอดอยู่ฝั่งพี้
แม่น
เดี๋ยวเห็นภูเห็นเขาแล้วคือเป็นแต่อาหารการกินก็คืออย่างละหลาย
อืมได้ไปต่างประเทศแล้วเนาะบัดทีนี้ พาแม่ไปนะลูก อย่างน้อยน้อย
เราอยากไปเที่ยวปากเซอิหยังไหม
เราไปซื้อของป่ามากลับกลับมาไทย
ไม่ไม่ได้ได้หรอก
แม่นบ่ครับ <laughs>
ผิดกฎหมาย
คันสิกินกินอยู่พู้นเลย
แม่น ให้เราขวมมา
ไปกินอิหยังวะปิ้งแบ่ อ๋อ
ไปกินลูกชิ้น
แบ่มีแม่นอาหารป่าแล้วลูก
ไอ้แกะว่า
อืม
ลูกชิ้น
อาหารพื้นเมืองเขาเจ้า
ลูกชิ้นบ้านเพิ่นน่ะ โอ๊ย ยี่สิบบาทนี่เซมาแล้วว่ะ
อืม
มีแต่ลูกหลงหลง
อยู่ฝั่ง
คือแซ่บคือโน่แต่ว่า
อิหยังเกาะเขาเอิ้นอยู่อิหยังเกาะ
ได้การ
ผู้ใด สะหวันนะเขต
เออสสะหวันนะเขต
อืม
อั่นน้องชายพ่อน้องจอมนะคะ เอาเมียอยู่สะหวันนะเขต แต่ว่าทรายเคยไปเที่ยวเวียงจันทน์ ตั้มได้ไปนำทรายบ่
แต่บ่เคยไปเที่ยวครับ
ทรายไปกับไผ
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเด้
ตอนนั้นใส่ทำงานหรือยังตอนไป
เรียนหนังสือเขาทำงาน
ทรายทำงานทรายไปกับหมู่ทรายไปเวียงจันทน์
อืม
แต่ว่าบ่ได้ไปนอน เพราะว่าถ้านอนต้องเฮ็ดพาสปอร์ตแบบอันนั้น
ไปกลับ
ทรายมานอนอยู่หนองคาย
บ่นอนดอกลูก ไปเที่ยวแล้วก็พาแม่กลับมา
บ่แม่น นอนต่างประเทศ
บ่บ่
เจ้าพาแม่ไปเด้อ
ตอน อั่น
จำกระแสบสดกระแสบพี่น้องเอ้ย
ที่ขี่รถบัสอะ มันสิเป็นรถบัสแบบบ่มีแอร์อะ แล้วข้ามสะพานไป บ้า คลาสสิก <laughs>
เราไปกับไอ้เงี่ยวบ่ตอนนั้น ลุงสมได้รถมาใหม่พาอีลุงไปเอาของแหม เราไปเบิ่งรถ รถบัสเขาแหม อยู่หม้อง อั่น สะพาน ไปถ่ายรูป ตอนกับไอ้งิ้วตอนนั้น ไปอยากหัว
แม่นอยู่แล้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวโบราณแหมไซ
เว้าอยู่นี่คือเราอยากไปเที่ยวแม่นบ่
ฟืน อือ
วัคซีนเราก็ได้ครบกันหมดแล้วครับ
เพิ่งมีไก่มันก็
คือว่าเพิ่นนั่นเปิดไป
เบิดแล้วครับ
จากบ้านเฮาไปมุกดาหารก็แปดสิบกว่าโลเนาะ
แต่ที่จริงหั้นทรายสิพาพ่อไปอะ
ห้ามฝั่งผม ห้ามน้ำสะพานนั้นจักมันยาวเฮาเลย
ทรายอยากพาพ่อไป ทรายอยากพาพ่อไปทางปากเซอะ
ลาวลาวใต้บ่ครับ
แม่น
แถวอุบล
อืม
แม่น
ทางทางนั้น
ไกลลูก มันไกล
มนแคนหลาย
บ้าน
มันไกล
มนแคนร้องเพลงให้ฟัง
แม่นทรายสิ
อืม
สาวลาวไทย
พาพ่อไปตามเพลงมนต์แคน
แซ่บครับพี่น้องครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ
เว้าเรื่องพี่น้อง สปป. ลาว เพิ่นก็เบิ่งเราดีแท้เดะ
ผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกเขยลูกสาวถึงแม่ใหญ่ปางครับเหมือนกินซั่วไก่ครับแซ่บครับมาพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
เอัเตอร์
บ
หนาวเด้อพี่
โต
เมกเอ้ยปุ๋ย
น้อง
ลมหนาว
เอ้ยกินข้าวน้ำพ่อเด้อ
หนาวหนาวมื้อนี้
ลืมห้องลูก
เธอบ่ได้กินดอกเธอบ่มาบ้าน
<laughs>